เองก็มีจุดเด่นซึ่งเราจะนำเสนอให้ได้ติดตามกันนะคะจากเชียงใหม่ไล่กันไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็มีเอกลักษณ์เหมือนกันเพราะว่าพื้นที่นี้จะเป็นที่อยู่ของคนพื้นเมืองซึ่งเป็นชาวไทยใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่นี้ก็จะมีการจัดประเพณีแบบชาวไทยใหญ่ที่มีเอกลักษณ์แล้วก็คึกคักไม่แพ้ที่เชียงใหม่เช่นเดียวกันเราไปติดตามรายงานจากคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เริ่มขึ้นแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมวันมหาสงกรานต์ของชุมชนบ้านใต้อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ซึ่งชุมชนที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่เป็นคนไทยใหญ่ค่ะ และกิจกรรมนะคะก็ได้เริ่มขึ้นแล้วค่ะ โดยที่เห็นอยู่ด้านหลังดิฉันนะคะ ก็คือกิจกรรมการเล่นกลองแบบพม่าค่ะ โดยภายในงานชาวบ้านเชื้อสายไทยใหญ่ยังได้ร่วมกันตีกลองเพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ของชาวบ้านชุมชนบ้านใต้ สร้างความสนุกสนานให้กับผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังได้ใช้ดอกคูณสีเหลืองอร่าม ซึ่งเป็นดอกไม้สัญลักษณ์สำหรับวันเทศกาลตกแต่งงานภายในให้ดูสดชื่นและสดใสเหมาะกับเทศกาลรื่นเริง โดยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าลวดบอกกับทีมข่าว TNN24 ว่ากิจกรรมวันสงกรานต์ที่ชุมชนบ้านใต้เป็นวัฒนธรรมของชาวไทยใหญ่แท้ๆ มีกิจกรรมมากมายในวันนี้เพื่อให้ทุกคนในชุมชนได้สนุกสนานรื่นเริงร่วมกัน
วัฒนธรรมประเพณีแบบไทยใหญ่ นะเพราะส่วนหนึ่งส่วนมากแล้วจะเป็นคนไทยใหญ่และส่วนมากจึงได้ทำกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมเพื่อให้ลูกหลานของเราได้สืบทอดประเพณีของไทยใหญ่และของพื้นเมืองของเรา ซึ่งได้จัดกิจกรรมตรงนี้ทุกปี โดยมีการ รดน้ำดำหัวผู้สูงพระภิกษุสงฆ์ ผู้สูงอายุในชุมชน และขอขมาลาโทษทุกท่านซึ่งได้ทำกิจกรรมทางครั้งนี้มาโดยตลอดครับ
ซึ่งในช่วงเช้าที่ชุมชนบ้านใต้มีชาวบ้านร่วม 100 คนแต่งกายด้วยเสื้อลายดอกผ้าไทย ร่วมทยอยเดินทางมาร่วมกิจกรรมทำบุญตักบาตรฝังเทพรับพร ส่งน้ำพระถวายเพลรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ของชุมชนบ้านใต้ และขอขมาลาโทษพร้อมรับปะพลน้ำมนต์ส้มปล่อย ซึ่งหมายถึงการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกให้หมดไปเพื่อความเป็นสิริมงคลรับปีใหม่ ส่วนเด็กๆและหนุ่มสาวได้เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าสำหรับบรรยากาศของชุมชนในเมืองมีประชาชนทำบุญบางตา เนื่องจากกิจกรรมทำบุญตักบาตรใหญ่ของชาวเหนือจะเริ่มจริงในวันที่ 15 เมษายนนี้แต่ยังคงมีประชาชนบางส่วนเดินทางมาทำบุญที่วัดให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว รวมถึงทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงวันสงกรานต์และมีแผนที่จะร่วมเล่นน้ำช่วงถนนรอบเทศบาลเมืองแม่สอดในช่วงบ่ายๆด้วย
อุทิศส่วนกุศลให้ผู้ล่วงลับนะคะ แล้วก็แพนก็วันนี้ก็เล่นน้ำในอำเภอเนี่ยค่ะ <laughs> ก็ใส่พาเด็กๆมาเล่นนะ ก็คงช่วงบ่ายช่วงเที่ยงร้อน ก็มาอีกทีวันที่15เป็นวันพญาวันนะคะ วันนั้นก็ทำบุญแล้วก็ช่วง ทำบุญจากวัดเสร็จ ก็อย่าไปรดน้ำดำหัวผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงอายุ อยากให้ ประเทศไทยมีความสุขอะทุกคนอะโชคดีสงกรานต์ทุกๆคน มีความสุขสนุกสนานในเทศกาลนะคะ
เริ่มจะไหว้พระ ก็จะพยายามจะไหว้พระให้ได้9 วัด ก็เป็นวันนี้เป็น วัน วัดแรกที่มา ก็ได้มาเจอศึกษาว่า แล้วถ้าวันทางเหนือจริงๆเขาจะเป็นวันที่15จะเช้าทำบุญตักบาตร แล้วตอนบ่ายก็จะ เริ่มสายๆก็จะเริ่มไปบ้านญาติผู้ใหญ่ดำหัวเดี๋ยวสายก็จะเล่นไปมี ก็ไปหลายที่นะเพราะว่าไป ก็เข้าวัดเช้าขึ้นมาเข้าวัดสายก็เริ่ม จะขับรถตระเวนไปตามจุดต่างๆที่ เขามีเล่นน้ำกันตามถนนหนทางเขาจะเล่นกันทุกที่ถนนรอบเมืองแม่สอดถนน รอบๆในเมือง แล้วก็ทางไปทาง ริมเมย
และสำหรับกิจกรรมในช่วงบ่ายนะคะ จะมีการเล่นน้ำรอบถนนเทศบาลเมืองแม่สอดค่ะ ซึ่งเราจะเก็บภาพมาให้ชมกันนะคะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีกันก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณสุจิตรากิไพโรจน์นะคะก็รายงานมาจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศสงกรานต์ในพื้นที่ที่มีทั้งเรื่องของความสนุกสนานของการเล่นน้ำแล้วก็เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมานานด้วยนะคะอย่างที่